สิ่งที่น้องเห็นในตอนนี้นะครับ ดูช่องใส่ของด้านล่าง น้องๆเห็นอะไรไหม คทาห้าสีนะครับ มันมีทั้งหมดห้าสี แล้วก็บูมเมอแรงหนึ่งอัน แล้วก็คทาเปล่าอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งในแต่ละสีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะดูกันในคลิปนี้แหละนะ ถ้าตีพ่อมดตายนะครับ มันจะมีของ drop ซึ่งมันจะมี เศษลูกแก้วนะครับ ของพ่อมด drop ลงมานะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะมีกระดูกที่พันด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย drop ลงมาด้วยนะครับ อ่ะเห็นไหมครับคทาแต่ละสายนะครับ เวลาจะสร้างคทาแต่ละสายขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องใช้คทาเปล่านะครับ แล้วมาบวกกับลูกแก้วที่ drop จาก พ่อมดคนป่านะครับ ไฟไหม้ป่า
Por isso chove pra caramba. Aí, galera, o raio
อ่าเห็นไหมครับ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมนี่คือคทาม่วงนะครับ
a chuva, por isso chove pra caramba. Aí, galera, o raio caiu, realmente era bug, não precisa estar chovendo
นี่ฟ้าผ่าเห็นไหมครับ เวลาใช้คทา ม่วงมันจะเป็นฟ้าผ่า นะ
pra... E ele... Ai...
พ่อมดสายฟ้าอู้เหลือสามเลยอะทีเดียว จากเลือดเท่าไหร่
Esse aqui, ele...
จากเลือดสี่สิบสองนะครับ ตรงนี้สี่สิบสอง
Ai, é...
เหลือสาม แรงมากเลยนะ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูอัปเดตเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ที่กำลังจะเข้ามาภายในวันพุธนี้กันนะครับ ว่าเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เนี่ยมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะ คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการดูวิดีโอของคนอื่นไป แล้วก็เป็นการอธิบายว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไร นะ ผมก็ไปดูมาแล้วล่ะว่า สิ่งที่เราเห็นน่ะมันคืออะไรมันใช้ทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะให้เครดิตช่องนี้แล้วกันนะ ช่อง Nanda Play นะครับ ซึ่งเป็นช่องจากประเทศโปรตุเกสนะ ของพี่นันดาแล้วกันนะครับ นี่ พี่เขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Minecraft เกม Mini World นี่แหละ
No bioma da
โอเคนะครับ พอเราเข้ามาในเกมเสร็จแล้วใช่ไหม อ่า สิ่งที่น้องเห็นในตอนนี้นะครับ ดูช่องใส่ของด้านล่าง น้องๆเห็นอะไรไหม คทาห้าสีนะครับ มันมีทั้งหมดห้าสี แล้วก็บูมเมอแรงหนึ่งอัน แล้วก็คทาเปล่าอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งในแต่ละสีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะดูกันในคลิปนี้แหละนะ
Floresta tropical. Se você
คทาขาวๆไอ้นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือสายอะไรเหมือนกัน นะครับ มันใช้เศษลูกแก้วอ่ะของพ่อมดคนป่าที่ใช้คทาสีขาวอ่ะ อ่า ซึ่งพ่อมดแต่ละสายเนี่ยก็ถือคทาไม่เหมือนกันอีกแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในแต่ละสายเนี่ยถือคาถาแบบไหนกันบ้างนะ
Vocês ouviram o vídeo.
สิ่งที่ลอยๆอยู่ตรงนี้ก็คือพ่อมดนะครับพ่อมดก็จะลอยอยู่บนฟ้านะ
Fala outra coisa.
อ่ะ เห็นคนป่ามี damage ไหมครับ นี่ คนป่าติด damage อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วน้องๆคิดว่ามันคืออะไร อ่ะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันคืออะไรน้องๆอาจจะเห็นพุ่มไม้ด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ พุ่มไม้ด้านล่างตรงนี้ก็คือ เออมันจะเป็นพุ่มไม้หนามนะครับความสามารถของมันคือสร้าง damage ถ้าเวลามีใครเข้าใกล้มันนะครับเหมือนต้น กระบองเพชรอะ เราสามารถที่จะใช้พุ่มไม้นี้มากันคนป่าได้นะครับทำเป็นรั้วบ้าน ทำเป็นรั้วป้องกันรอบๆบ้านเราได้นะครับหรืออาจจะทำเป็นกับดักก็ได้นะ เท่าที่ผมดูมานะครับมันลดทีละห้านะ ลดเลือดทีละห้านะครับ
Arrasou ali.
อันนี้เขาใช้คาถาไฟนะครับสีแดงนี่คือคาถาไฟนะครับดู
Não, é pelo menos
เห็นไหม ใช้คาถาเสร็จเนี่ยมันจะมีติดสถานะด้วยนะครับนี่นี่คือสถานะไฟไหม้นะครับนี่เห็น
em chamas!
ไหม
Bom, galera, vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês
นะที่เขียวๆนี่คือน่าจะเป็นคาถาหมอนะครับนี่ คาถาที่มันบอกว่ามันจะมีหมอใช่ไหม อืมน่าจะเป็นคาถาเพิ่มเลือดนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ
Com poderes e um que é o que você faz o cajado.
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้หน่อย
Com poderes e um que é o que você
อ่ะโอเคนะครับ เอ่อคาถาเปล่านะครับคาถาเปล่าที่ยังไม่มีลูกแก้วด้านในนะครับมันจะคราฟกับใช้ไม้ต้นอาร์เบอร์คราฟนะครับบวกกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นเศษๆตรงเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรเดี๋ยวรออัปเดตเข้ามาเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
Você faz o
อ่ะเห็นไหมครับคาถาแต่ละสายนะครับเวลาจะสร้างคาถาแต่ละสายขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องใช้คาถาเปล่านะครับแล้วมาบวกกับลูกแก้วที่ drop จาก พ่อมดคนป่านะครับ เดี๋ยวมันจะ drop ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ
Na caixa vocês procurar aqui, ó, gema.
ต้องทำ คาถาเปล่าขึ้นมาก่อนนะครับ
Vocês vão procurar e não
นี่นะครับคือพ่อมดคนป่าเห็น ไหม
tem a probabilidade de dropar aquele.
เขา ไม่เดินนะครับเขาก็จะลอย
Exemplo, esse que esse daqui tá carregando é justamente esse que está na minha mão,
ลอย ลอย ลอยไปลอยมา นะ
que é o quê? Bastão ordinário.
ซึ่งในแต่ละตัวนะครับจะมีลูกแก้วไม่เหมือนกันนะครับลูกแก้วที่อยู่ใน คาถาของเขาอ่ะเห็น
Esse que esse daqui tá carregando é justamente esse que está
ไหม นี่คือคาถาสีนี้นะครับสีขาว
bastão ordinário. Pessoal medíocre, pode ser usado para disparar orbe mágico, que ele joga literalmente esse tipo de magia,
เห็นลูกแก้วเขาไหมครับ นี่ เห็นลูกแก้วเขาไหมครับมันจะเป็นสีขาวเห็นไหมอ่าลูกแก้วที่อยู่ในคาถาของเขาอ่ะ
tá? Eu vou colocar aqui alguns caçadores. Vamos ver se a gente tem chances, ó.
โอเคตีสามทีพ่อมดตายด้วยดาบพลังงานนะครับถ้าตีพ่อมดตายนะครับมันจะมีของ drop ซึ่งมันจะมี เศษลูกแก้วนะครับของพ่อมด drop ลงมานะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะมีกระดูกที่พันด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย drop ลงมาด้วยนะครับ เราก็เก็บได้เอาไปใช้ในการคราฟเอ่อหมวกคนป่านะ
Ó, uh, galera, de primeira. De prime-, primeira, tá?
เห็นไหมครับ พ่อมดตัวเมื่อกี้ใช้สีขาวนะครับ
Dropou aqui. Depois é só vocês craftarem.
ลูกแก้วสีขาว
Não tem como eu pegar e deixar aqui no inventário, infelizmente.
ของเขาอะ
Eu tenho que estar no survival pra inimigo fique envenenado, tá vendo, galera?
นี่ ชึบ
Ó.
เห็นไหมครับมันก็จะติด พิษนะ
Uh, é tipo abelha. O veneno da abelha é o veneno do cajado.
นี่ เหมือนเหมือนเราใช้เอ่อหนามอะจากผึ้งอะเราติดพิษจากผึ้งอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยคล้ายๆกันนะ
Todos os cajados jogam essa bola.
ผมไม่เห็นลูกแก้วนะครับบางทีเอ่อเราตีพ่อมดตายเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เศษลูกแก้วนะอืม
Não tivemos sorte.
เห็นไหม
Vamos procurar outra. Aquele ali é do mesmo, hein? Vamos ver se a gente tem sorte de matá-lo e dropar
ตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวนี้สีฟ้าอีกเช่นกันนะ
o mesmo.
ตัวนี้ก็ไม่ drop นะครับเห็นไหมอ่าไม่มีลูกแก้ว drop ไม่มีเศษลูกแก้ว drop นะครับ
Uh, não deu. E galera, também... Galera,
นี่คือพ่อมดไฟนะครับนี่เห็นไหมลูกแก้วสีแดงๆนี้เลยนะครับนี่ก็พ่อมดไฟนะครับ
esse aqui tem o
ด้านบนตรงนี้คือพ่อมดพิษเออไม่ใช่ด้านบนตรงนี้คือพ่อมดสายฟ้านะครับพิษคือสีฟ้าเนาะ
cajado de fogo. Vamos ver se a gente tem sorte. Opa!
เห็นไหมครับมันก็จะ drop นี่อันนี้เป็นเศษลูกแก้วนะครับสีแดงนะเป็นเอ่อไฟ
Dropou, tá vendo? Esse aqui é justamente a joia de fogo. A joia de fogo, ela funciona da seguinte forma. Vamos usar aqui os nossos
เห็นไหมครับมันก็จะเกิดไฟไหม้นะ
cobaias. Isso aí, cobaia. Taca fogo.
ใช้
Opa, Lerê.
ไฟไหม้
Esse
นี่คือพ่อมดสายฟ้านะครับ
aqui não era pra morrer assim, não. Passou na frente, por quê?
ใช้ปุ๊บ
Ah lá, galera. Ele queima, gente.
อ่าติดสถานะไฟไหม้นะครับ
Ele queima.
นี่
Já que você tá pegando fogo, queima, queima aí, queima aí.
อ่า
Pra vocês matarem.
อาบูมแมลงโอเค
E também o bumerangue. Sim, galera.
บูมแมลงนะครับผมว่าใช้ยากผมดูมาหลายๆช่องนะเวลาปาออกไปนะครับมันจะเบี่ยงออกไปทางด้านขวาเข้าใจไหมอ่า
O bumerangue é bem massa pra vocês
เห็นไหม ถ้าปาเนี่ยมันต้องกะแบบกะกะดีๆเลยนะใช้ยากมากนะครับ
matarem esses caras. Olha, mata de primeira do céu.
โอ้ตายด้วยอ่ะ
É muito difícil matar.
เห็นไหม
Ele desvia assim, é muito difícil.
มันโค้งอ่ะคือมัน ใช้ยาก
Aqui no chão, galera, dá pra pegar? Não. Nossa, ele desvia.
แต่มันกลับมาหาเรา นะครับ
Tem que saber mais ou menos
แต่มันไม่เข้าตัวนะคือมันมาตกอยู่ใกล้ๆเรานะครับ
como atacá-lo. Galera, não é fácil usar esse bumerangue. Ele dá um dano muito bom.
เนี่ยเห็นไหม มันโค้งนะ
O problema é...
ฮะ
Ah,
เราต้องแบบกะเอานะครับ
ah, olha isso. Entendi. Então é isso que chove pra caramba.
ไฟไหม้ป่า
Aí, galera, o raio
อ่าอ่าเห็นไหมครับเมื่อกี้เห็นอะไรไหมนี่คือกระทาม่วงนะครับ
a chuva, por isso que chove pra caramba. Aí, galera, o raio caiu.
นี่ฟ้าผ่าเห็นไหมครับ เวลาใช้คาถาม่วงมันจะเป็นฟ้าผ่า
Realmente era bug. Não precisa estar chovendo
นะ
pra o, o raio caia bem afastado, ó.
ดูดูดู
<gasps> Gente, que da hora, que da hora.
เห็นไหม ครับมันเป็นฟ้าผ่าเลยนะ
Vamos tentar de novo.
นี่คือคาถาสายฟ้านะครับ
Uau, galera, que
เสือดาวนะครับ
leopardo tudo atrás de mim. Leopardo tudo
เสือดาวลบทีละเท่าไหร่เอ่ย เสือดาวเนี่ยน่าจะกัดลดทีละห้าทีละหกนี่แหละนะ แล้วก็
Esse aqui, ele... Ai!
พ่อมดสายฟ้าอู้เหลือสามเลยอะทีเดียว จากเลือดเท่าไหร่
Esse aqui, ele...
จากเลือดสี่สิบสองนะครับ ตรงนี้สี่สิบสอง
Ai! É...
เหลือสาม แรงมากเลยนะเออ ลบไปสามสิบเก้านะครับ ต่อหนึ่งที คือแบบคาถาสายฟ้าแบบโหดมาก
É o do raio.
นี่ก็คือบรรยากาศภายในป่าดงดิบนะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นป่าแบบใหญ่ๆเลยต้นไม้ใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเราก็จะมาค้นหากันอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่เขาอัปเดตเข้ามาแล้วเนาะ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปก็มาหาช่องนี้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ